สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนมิถุนายน 2566 หรือปี 2023 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ เป็นเดือนที่คนที่เกิดปีชวดเนี่ยนะคะ อาจจะมีความโดดเด่นเรื่องงาน เป็นไพ่ธาตุไฟด้วยนะคะ มีเรื่องของความกระตือรือร้นมากๆนะ กับเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ ไพ่5ถ้วยเข้ามากระทบ ก็เป็นไพ่ที่เหนื่อยกับเรื่องของการทำงานนะ หรือความรับผิดชอบนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาอารมณ์บ้าง เรื่องของความรู้สึกบ้างนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง มองว่าปัญหานะคะ ทุกอย่างนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเนี่ยนะคะ ยังเกิดโอกาสที่ดีกับคนที่เกิดปีชวดอยู่นะคะแล้วเดือนนี้อิทธิพลของไพ่การเดินทางด้วยนะคะ ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ อิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างนะคะ มีผลงานนะคะ ก็จะมีอิทธิพลของไพ่เสียอยู่แค่ใบเดียวแหละ ไพ่5ถ้วย อารมณ์มันจะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ บางทีแบบ เดี๋ยวแบบมีความสุข เดี๋ยวน้อยใจนะคะ อารมณ์จะปรวนแปรได้ง่ายเดือนนี้นะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบลดทอนในเรื่องของความคิดหรืออารมณ์ลงไปนิดนึง แล้วก็ต้องรู้จักปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลในด้านดี หน้าที่จะเข้ามาสร้างโอกาส หรือทำให้นะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีชวดนะคะ ส่งผลดีด้วย และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้จะเข้ามากดดันนะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการทำงานนะ ที่ต้องเข้าไปปรับนะ กับตำแหน่งผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่เป็นผู้หญิงให้มากที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขนะคะ หรือว่านะคะ เรื่องของสัญญาต่างๆนะคะ ต้องละเอียดรอบคอบนิดนึงนะคะ รวมถึงตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือผู้หญิงเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในตำแหน่งของผู้บริหารก็ได้นะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดปีชวดเองนะคะ อาจจะต้องเตรียมพร้อมนะคะ กับตำแหน่งนี้ให้มากที่สุด แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ เพียงแต่ว่าอาจจะเข้ามากดดันแหละนะ ในหลายๆเรื่องบ้างนะคะ หรือเข้ามาสร้างเงื่อนไขนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดปีชวดรู้สึกกังวลใจนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เดือนนี้นะคะ อาจจะต้องทำบ้านหรือร้านให้เกิดความสว่างนะคะ นี่ก็ถือว่าจะเกิดโอกาสนะกับคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้หรือร้านค้านะคะ ก็ยังมีคนเข้ามาติดต่อธุรกิจการงานอยู่ บางคนอาจจะเป็นเดือนที่นะมีเรื่องของการโยกย้ายด้วยนะ ย้ายบ้านย้ายร้าน หรือมีการปรับเปลี่ยนนะ หรือการต่อเติมนะคะ ก็มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ญาติพี่น้องจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือเข้ามาให้คำแนะนำกับเรื่องงานนะคะ หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ และตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งมากๆเข้ามาช่วยเหลืองานนะ และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะคะ ลูกหรือหลานจะนำความสุขมาให้ อาจจะมีความสำเร็จเรื่องการเรียนเรื่องการงาน รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งทำให้นะคะส่งผลในด้านดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีชวด ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ เพื่อนจะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ เกิดข่าวดีในตำแหน่งของการช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะเป็นคนผิวคล้ำนะคะ หรือคนผิวขาวนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกัน คนที่เกิดปีชวดนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องความรักนะคะ เรื่องของผู้ใหญ่นะหรือต้องการนะคะการสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็แนะนำว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น มันขึ้นกับงานน่ะมันขึ้นกับผลงานอย่างเดียว อยากให้คนที่เกิดปีชวดนี่ขยันเรื่องงาน สร้างประสบการณ์เยอะๆนะคะ จะทำให้เติบโตได้เร็วเลย แล้วไพ่การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มีอิทธิพลของไพ่งานขึ้น2ใบเลยนะคะ ก็ถือว่าการทำงานยังค่อนข้างเยอะนะถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาบ้างนะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการขยายงานหรือความรับผิดชอบยังไงนะคะ ก็เกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีชวดแน่นอน ถามว่าเดือนนี้มีการปรับเปลี่ยน หรือมีการยกย้ายเกิดขึ้นไหมก็อาจจะมีไพ่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้าง คือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือมีการยกย้ายตำแหน่ง หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของสัญญาเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเนี่ยยังทำให้เรื่องของงานนะคะ หรือเรื่องของโอกาสต่างๆเนี่ยส่งผลดีกับคนที่เกิดปีชวดอยู่ เพราะไพ่สวยเยอะนะคะ ก็เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะคะฉะนั้นถือว่าเรื่องของการทำงานต้องเต็มที่เลยนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่านะคะรายได้มาจากงานนะ ก็ถือว่ารายได้การเงินนี้ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ดีๆเนี่ยนะยังเข้ามาเคลื่อนไหวมากนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินเนี่ยน่าที่จะเป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีชวด เพียงแต่เดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการขยายงานหรือขยายการลงทุนต่างๆนะอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายด้วยนะก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการหมุนจ่ายเงินนะกับเรื่องของการลงทุนด้วย แล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่าย คือบางคนผ่อนบ้านอยู่นะหรือบางคนแบบมีค่าเช่าบ้านมีค่าเช่าร้านเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้เกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่มองว่านะคะยังไงก็ยังเป็นเดือนนะคะที่ทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดปีชวดเนี่ยนะคะ ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้นะคะ เราก็ไปวางแผนตรงส่วนนั้น และถ้ามีปัญหาอะไรกับเรื่องของการเงิน ก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าสำหรับคนโสดเนี่ยไพ่5ถ้วยนี่เห็นแล้วตกใจเลยนะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ค่อยเปิดใจรักใครง่ายๆนะ เพราะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีปัญหาชีวิตหรืออกหักมาหลายรอบนะคะ หรืออาจจะมีความรับผิดชอบเยอะด้วยนะ แล้วก็คนที่เข้ามานะคะพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ก็มักที่จะทำให้ผิดหวังเสียใจนะ ก็เลยเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ไม่ค่อยที่จะเปิดรับ หรือไม่ค่อยที่จะรักใครนะคะ ง่ายๆแต่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่ความรักดีๆนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหว ทำให้ในเรื่องของโอกาสด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะก็ค่อนข้างนะคะที่จะมีโอกาสที่จะสมหวังนะมันก็เลยเป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีคนที่เรารักอยู่แล้วล่ะนะคะแล้วก็อยากจะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยเป็นความรักที่ยืนยาวฉะนั้นคนที่เกิดปีชวดเองนะคะก็อย่าปิดกั้นตัวเองนะมองว่าเดือนนี้จะพบคู่ที่ดีหรือพบคนที่แบบเรารักเขาเขารักเราอ่ะเข้ามาพัฒนาด้วยนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ดีนะคะเป็นคู่กันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กันเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานด้วยนะคะแต่เดือนนี้ก็ต้องระวังนะเพราะยังมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเสียหายอยู่นะคะก็อาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจบ้างหรือเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะค่อนข้างที่จะมีปัญหานะฉะนั้นให้ไปปรับกันนะคะก็ไปเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะก็มองว่ายังเป็นความรักที่รักกันน่ะนะคะแล้วก็ถามว่านะคะ ถ้ามีปัญหากันน่ะนะคะจะกลับมาปรับกันได้ไหมกลับมาปรับกันได้แน่นอนนะแล้วก็เป็นคู่กันหรือเปล่าเป็นคู่กันนะคะฉะนั้นถือว่าความสัมพันธ์อาจจะลดน้อยลงไปบ้างหรือว่ากังวลใจว่าคู่ครองเขารักไม่ได้รักเหมือนเดิมแล้วนะคะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปใส่ใจนะคะหรือต้องแบบหาเวลาใกล้ชิดกันเยอะๆหน่อยนะสุขภาพร่างกายนะคะก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคเครียด โรคซึมเศร้า คิดเยอะคิดมากเหนื่อยไงพวกไพ่ห้าถ้วยนี่เหนื่อยเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับครอบครัว เหนื่อยกับความรักนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้อาจจะมีอาการติดเชื้อนะในเรื่องของลำไส้ด้วยหรืออาจจะเป็นโรคหวัดภูมิแพ้นะคะแล้วก็มีอาการผื่นคันด้วยนะแพ้น้ำอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องแบบดูแลตัวเองนิดนึงด้วยนะคะแล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าต้องควบคุมเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะแล้วก็นะคะน้ำหนักตัวรวมถึงคนไหนนะคะที่นะคะ มีปัญหากรดไหลย้อนอยู่แล้วอะนะคะเราก็ต้องแบบดูในเรื่องของการดื่มนะคะให้ถูกต้องโดยเฉพาะคนไหนที่ชอบแบบดื่มเครื่องดื่มที่แบบ เครื่องดื่มสีดำอะนะคะชอบดื่มเครื่องดื่มประมาณนี้อันนี้ก็ต้องไปลดเครื่องดื่มนะคะสีดำลงไปหน่อยนึงแล้วก็เพิ่มเครื่องดื่มที่เป็น น้ำเปล่าเข้าไปเยอะๆนะคะจะทำให้สุขภาพร่างกายนะคะ มีเรื่องของการไหลเวียนของเลือดที่ดีมากขึ้นอ่ะส่วนใหญ่พวกไพ่ถ้วยก็เป็นการไหลเวียนของเลือดด้วยเลือดอาจจะหนืดนะเลือดอาจจะแบบ การไหลเวียนไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องไปดื่มน้ำนะคะให้เพียงพอต่อความต้องการด้วยแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะคะของคนที่เกิดปีชวดอย่างเดียวนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องไปเตือนกันให้มากหน่อยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีชวดวันอาทิตย์ถือว่าเด่นเรื่องงาน ผู้ใหญ่ก็เข้ามาให้โอกาสด้วยหรือให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ การขยับขยายธุรกิจต่างๆนะคะ ค่อนข้างส่งผลในด้านดีได้รับการตอบรับนะคะทำให้เกิดความก้าวหน้ากับเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ รายได้การเงินมาจากงานนะคะ ถือว่าการเงินอาจจะมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ หรือผู้ใหญ่อาจจะชักนำความสัมพันธ์มาให้ หรือบางคนพบรักจากการติดต่องานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดปีชวดวันจันทร์นะคะ เดือนนี้อิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น เดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายในตำแหน่งนะคะ ของผู้บริหารบ้าง รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการติดต่อธุรกิจการงานในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องมีให้เยอะหน่อยนึง หรือว่าอาจจะถูกกดดันบ้างนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แต่มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นยังไงก็ยังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานอยู่ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องปรับตัวให้มากๆนะคะ แล้วก็ต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้เยอะหน่อย รวมถึงบางคนเนี่ยนะไม่มีเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานนะแต่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวบ้านนะอาจจะมีการยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยบ้างนะคะ แต่ก็มองว่าเดือนนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นน่าจะทำให้เกิดโอกาสมากกว่า แต่ถือว่าจะเหนื่อยอยู่นะแต่ถือว่าจะเกิดความสำเร็จนะคะ บางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังเดินเรื่องนะที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศด้วย หรือธุรกิจการงานมันเกี่ยวข้องกับการเดินทางเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการขนส่งนะคะ ก็อาจจะเข้ามาบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ยังหมุนจ่ายเยอะหน่อยนึง คือเข้าขวาและออกซ้าย ฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องไปปรับกัน จะมีความไม่เข้าใจกันนะนี่ให้ไปปรับกันให้เยอะๆนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถือว่าเด่นเรื่องงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นมากๆ หรืออาจจะมีคุณสุภาพสตรีนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะคะ หรือว่าอาจจะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ ก็ทำให้ส่งผลดีกับเรื่องของงานนะคะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่ความรักนะหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้เด่นเรื่องงานนะ อิทธิพลของไพ่การทำงานดีๆเข้ามาสถิตอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับเรื่องงานนะถึงแม้ว่าเดือนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเรื่องของการโยกย้ายกับเรื่องของการทำงานบ้าง หรือว่าอาจจะมีเรื่องของผลงานนะคะ ซึ่งต้องไปปรับแก้บ้างนะแต่ก็ถือว่านะคะประสบการณ์ที่สะสมมานานเนี่ยนะคะ จะทำให้นะคะส่งผลดีนะหรือยังโดดเด่นกับเรื่องงานหรือธุรกิจอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้มาจากงานนะคะ ส่งผลดีนะ เพียงแต่ว่าอยากจะเตือนนิดนึงเอกสารด้านการเงินน่ะ ต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกรอบนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วก็มีดวงจะพบรักกับคนขยัน หรือพบรักจากการทำงานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็อาจจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาใกล้ชิดกันหรือปรับกันให้เยอะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะแต่ว่ามีอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำนะคะเข้ามาสถิตอยู่นะคะทำให้ในเรื่องของการทำงานหรือการตัดสินใจที่ดีนะคะจะเกิดขึ้นนะคะหรือยังสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องเลยรวมถึงนะคะยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาให้คำแนะนำกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะเพื่อนนะคะหรือคนใกล้ชิดนะคะก็อาจจะเข้ามานะคะส่งเสริมดวงด้านการทำงานส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะอาจจะพบรักนะคะ เพื่อนแนะนำให้นะคะหรือว่าอาจจะ พัฒนาความรักกับเพื่อนเนี่ยได้นะคะค่อยๆพัฒนาเป็นความรักที่ลงตัวนะคะก็มีโอกาสจะพบรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่สดใสค่ะถ้ามีปัญหาอะไรกันยังสามารถกลับไปนะคะปรับความรักกันได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นี้เด่นมากๆกับเรื่องงานเพราะผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะแล้วก็เข้ามาอนุมัติทุกอย่างเลยทำให้เรื่องของการทำงานหรือการประสานงานหรือการร่วมหุ้นลงทุนนะคะที่เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดโอกาสนะคะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะรายได้การเงินเกิดสภาพคล่องเลยนะมีดวงที่จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินส่วนเรื่องของความรักนี่เด่นเลยนะคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะหรือผู้ใหญ่อาจจะสรรหาในเรื่องของความรักมาให้เป็นความรักที่เรารักเขาเขารักเราเลยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยถ้าทำธุรกิจของครอบครัว อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ อาหารการกินเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยคอนโดหอพักหรือบางคนเนี่ยทำธุรกิจครอบครัวขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึงอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะเป็นธุรกิจนะคะที่นะคะยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะแต่ต้องรู้จักกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะบางคนนี่ยังไม่ได้ทำงานเลยนะเดือนนี้อาจจะลาพักร้อนนะคะหรือว่า อาจจะลาหยุดกลับไปอยู่กับครอบครัวก็ได้นะฉะนั้นในเรื่องของงานเนี่ยนะคะเราก็ต้องกระตุ้นมากๆหน่อยนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ถือว่ารายได้การเงินเนี่ยยังส่งผลในด้านดีอยู่นะแต่เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วยฉะนั้นอาจจะต้องแบบควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งนะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักที่ดีอยู่แล้วนะคะพบรักแท้นะเพียงแต่ว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์มันยังมีช่องว่าง คนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะหรือว่าในเรื่องของการพัฒนาความรักกันเนี่ยมันยังมีปัญหานะที่ต้องใจเย็นๆในเรื่องของการคบหากันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยเป็นคู่กัน แต่เดือนนี้ในเรื่องของความรักนี่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบลดน้อยถอยลงไปบ้าง ไม่ได้รักเหมือนเดิมละ ไม่ได้เอาใจใส่เหมือนเดิม ฉันต้องไปใส่ใจกันให้มากนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่เป็นรักแท้นะคะ แล้วถึงแม้จะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม ก็เลิกกันไม่ได้อะมันเป็นเรื่องของความรักที่ผูกพันกันอะเป็นครอบครัวนะคะฉะนั้นอาจจะต้องกลับไปใส่ใจกันเติมความหวานให้กันมากๆนะคะ จะส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกิน น้ำหนักตัว อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะ รวมถึงนะคนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากนะคะ ถ้าในกรณีเดือนนี้ นะคะคนที่แบบ กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยหรือกำลังจะคลอดลูกเนี่ยมีเรื่องของการลาหยุดไปคลอดลูกอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะเป็นสถานการณ์ แต่ถ้าไม่ได้มีสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราก็ต้องแบบดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ต้องใส่ใจกับเรื่องงานด้วย แล้วก็อิทธิพลของไพ่ครอบครัวมันขึ้นน่ะก็ต้องระมัดระวังอ่ะเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือปัญหาการทะเลาะวิวาทกับคนในครอบครัวหรือเครือญาติเนี่ยมันก็อาจจะเข้ามาบ้างนะคะฉันก็ต้องเป็นช่วงเดือนที่เราต้องไปใส่ใจแหละนะคะ หรือต้องแบบพยายามนะคะทำให้เรื่องของครอบครัวมีความสุขให้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีชวดนะคะ เดือนนี้ยังไงก็ยังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสทุกเรื่อง ปัญหาที่มีความกังวลใจ ความทุกข์ ความ ลังเลสงสัย หรือแม้แต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของความไม่ชัดเจนบางเรื่องมันจะชัดเจนนะคะ บางเรื่องนี่มัน บางที เราต้องมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็บางเรื่องอาจจะต้องใช้ใจมองนะคะ มันจะทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะ มีเรื่องของคุณภาพ แล้วก็มีเรื่องของความสุขมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีชวดอย่ากลัวการที่จะรักใครสักคน โดยเฉพาะนะคะ การรักตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เรื่องของการเปิดใจ เรื่องของการสร้างมิตรภาพนะ อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่แต่จะใช้ชีวิตนะในเรื่องของการทุ่มเท หมกมุ่นกับเรื่องของการทำงาน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกัน เราหมกมุ่นกับเรื่องงาน เพราะเราเป็นคนมีค่าใช้จ่าย เรามีหนี้สิน เรามีคนที่ต้องดูแล แต่เรื่องของความสุขนะคะ กับการที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆ มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ ฉะนั้นนะคะ อาจจะต้องแบบยืนบนทางสายกลางด้วย งานก็ต้องทำ เงินก็ต้องหา หนี้ก็ต้องใช้ แต่ความสุขก็ต้องมีนะคะ วันที่เป็นวันที่ดี วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จเกิดความราบรื่นนะคะ ก็คือวันอังคาร วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าต้องอดทนกับเรื่องงาน เดือนนี้อาจจะมีปัญหานะคะ กับเรื่องของการทำงานบ้าง หรือการทำงานอาจจะติดขัดบ้างนะคะ แต่ก็มองว่านะคะ ยังไงก็ยังเป็นงานที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามากดดันกับเรื่องงานบ้าง ฉะนั้นอาจจะต้องอดทนนะคะ ให้มากที่สุดนะคะ เอกสารด้านการทำงานอาจจะต้องเตรียมให้พร้อมด้วย เรื่องของการเดินทางติดต่อธุรกิจการงานนะ ยังต้องระวังอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี้ไพ่แสงสุขบอกรายได้ดีค่ะ เป็นเดือนที่จะสามารถปลดล็อกปัญหาด้านการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะกับเรื่องของสุขภาพร่างกายบ้าง แต่ถือว่านะคะดวงการเงินนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่เด่นสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ ต้องระวังนิดนึงอะนะคะไพ่ก็บอกว่าเนี่ยอาจจะพบเจอนะคะในเรื่องของความรัก แต่ก็มีโอกาสนะคะที่จะผิดหวังนะคะไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักนะอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน เรื่องของการสูญเสียความรู้สึกที่ดีต่อกัน หรือการที่ดูแลใจใส่กันเนี่ยนะคะ มันอาจจะน้อยลงไปฉันอาจจะต้องไปดูแลใส่ใจกับคู่ครองคนรักของตัวเองให้มากหน่อย แล้วก็ปัญหาสุขภาพร่างกายของคู่ครองคนรักนะคะอาจจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการเจ็บป่วยอย่างกระทันหัน หรือการสูญเสียคนสำคัญไปต้องระวังค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ การตกจากที่สูงนะคะ หรือการสะดุดหกล้ม การตกบันไดนะคะ แล้วก็เวลาอาบน้ำเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของการลื่นล้มในห้องน้ำด้วยนะคะ นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ